สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนนะครับมาดูกล้องตัวหนึ่งนะครับกล้อง CCTV 4G โซล่าเซลล์นะครับไม่ต้องง้อ Wi-Fi ไม่ต้องง้อไฟฟ้านะครับสามารถดูผ่านเน็ตได้ตลอด 99 ปีนะครับโดยที่ว่าเราไม่ต้องเติมเงินเข้าไปนะครับมันก็สามารถดูได้นะครับด้วยเทคโนโลยีนะครับที่ชื่อว่า VSIM นะครับ พูดง่ายๆว่านะครับผู้ผลิตนะครับเขาได้ทำการฝังซิมเข้าไปในตัวกล้องเรียบร้อยแล้วก็เหมาอินเทอร์เน็ตบ้านเราเป็นล็อตใหญ่ๆนะครับ แล้วก็เอามาขายเป็นตัวกล้องให้เรานั่นเองนะครับโดยที่ว่าไม่มีค่าใช้จ่ายแอบแฝงนะครับ ซึ่งบางคนอาจจะเข้าใจผิดว่า เราไม่ต่ออินเทอร์เน็ตมันสามารถดูได้เหรอ ตัวกล้องตัวนี้นะครับทางผู้ผลิตนะครับเขาได้ฝังนะครับฝังซิมเข้ามาในตัวกล้องนะครับซิม 4G นะครับ แล้วก็เอามาขายให้เรานะครับโดยที่ว่าเราไม่ต้องเติมอินเทอร์เน็ตนะครับเดี๋ยวผู้ผลิตนะครับเขาจะทำการ เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตให้เราอัตโนมัตินะครับ ทีนี้นะครับวิธีการเชื่อมต่อนะครับก็ง่ายๆเลยนะครับ ในตัวกล่องนะครับมันก็จะมี แผงโซลาร์เซลล์นะครับมาให้ตัวหนึ่งนะครับมาให้แผงหนึ่งนะครับ แล้วก็ขายึดต่างๆนะครับ นี่นะครับมันสามารถ เปิดใช้งานได้เลยนะครับแล้วก็น็อตเนิร์ดต่างๆนะครับเขาก็จะมีมาให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ตัวกล้องนะครับ ทีนี้นะครับวิธีการเชื่อมต่อนะครับมันก็สามารถเชื่อมต่อได้ง่ายๆนะครับ เพียงเรานะครับเสียบสายจาก แผงโซลาร์เซลล์นะครับ มาเข้ากับตัวกล้องนะครับ เสียบสายเข้าไปนะครับ เสียบสายเข้าไปนะครับแล้วก็เปิดสวิตช์ไปตรงที่ on นะครับ แล้วมันก็จะมีไฟนะครับไฟสีฟ้าๆขึ้นมานะครับสีน้ำเงินน้ำเงินนะครับเห็นไหมครับอันนี้คือกล้องพร้อมใช้งานนะครับ วิธีการใช้งานนะครับ เราสามารถเปิดผ่านแอปได้นะครับ โดยที่นะครับ ให้เรานะครับ ดาวน์โหลดแอป True Smart นะครับ แอปตัวนี้นะครับ แล้วก็เปิดขึ้นมานะครับแล้วก็ทำการ สมัครสมาชิกให้เรียบร้อยนะครับแล้วกดตรงที่นะครับเครื่องหมายบวกนะครับ กดเสร็จแล้วนะครับให้เรากดตรงที่ สแกน QR code นะครับ แล้วก็ เอาโทรศัพท์นะครับไปสแกนหลังกล้องนะครับ สแกนอย่างนี้นะครับ อันนี้ผมได้สแกนมาเรียบร้อยนะครับมันก็เลยเป็นอย่างนี้นะครับ ซึ่งนะครับเมื่อเราสแกนเสร็จแล้วนะครับขึ้นมาแบบนี้ นะครับ พร้อมใช้งานนะครับอันนี้เครื่องทดสอบนะครับคือเป็น เครื่องสาธิตนั่นเองนะครับ เราก็สามารถ เปิดดูได้เลยนะครับ เราก็สามารถเปิดดูได้เลยนะครับ โดยที่ว่า เราไม่ต้องเติมอินเทอร์เน็ตนะครับ อันนี้เข้าอุปกรณ์นะครับ รอสักแป๊บหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ โดยที่ว่าเราไม่ต้องเติมอินเทอร์เน็ตเข้ามาในตัวกล้องนะครับ เพราะว่าผู้ผลิตนะครับ เขาได้ทำการเหมาอินเทอร์เน็ตให้เราเรียบร้อยนะครับ เราสามารถดูได้ตลอดทั้ง 99 ปีนะครับ ตราบใดที่กล้องมันยังไม่เสียนะครับ ก็จะมีคำถามตามมาว่านะครับ แล้วถ้าเกิดกล้องเสียทำไง ทางร้านนะครับเขาเคลมไว้ให้ 1 ปีนะครับ ถ้ากล้องเสียนะครับ เราก็สามารถคืนกล้องได้นะครับ ง่ายๆนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ ก็สามารถสั่งซื้อได้ใต้คลิปนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์เอาไว้นะครับ ก็ลองเอาไปใช้ดูนะครับ มันคุ้มมากๆนะครับสำหรับคนที่ อยู่ห่างไกลไฟฟ้าไม่มี Wi-Fi เลยนะครับ ขออย่างเดียวนะครับ ให้มีแสงแดดเท่านั้นเอง นะครับ ก็ลองเอาไปใช้ดูนะครับ สวัสดีครับ